คุณผู้ชมคะในช่วงที่ประเทศไทยนะคะ ทุกคนในประเทศได้รับผลกระทบนะคะ จากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่กำลังระบาด แน่นอนนะคะ ได้รับผลกระทบกันในวงกว้าง ไม่เว้นแม้แต่กระทั่งเกษตรกรเอง ซึ่งทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะคะ มีนโยบายที่สำคัญในการที่จะช่วยเหลือบรรเทาทุกข์นะคะ ให้กับพี่น้องเกษตรกรไทยทั่วประเทศเลย ผ่านโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง เกษตรทฤษฎีใหม่ซึ่งโครงการนี้มีหลายกรมกรองนะคะ ที่เข้าไปช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรหนึ่งในนั้นก็คือทางกรมพัฒนาที่ดินนั่นเองค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรตินะคะ จากท่านเบญจพรชาครานนท์อธิบดีกรมพัฒนาที่ดินมาร่วมพูดคุยกันถึงโครงการนี้นะคะ สวัสดีค่ะท่านอธิบดีคะ
สวัสดีค่ะ
ทราบว่าโครงการนี้ถือว่าเป็นโครงการสำคัญนะคะ ที่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้มีการดำเนินการเพื่อที่จะช่วย เอ่อ เขาเรียกว่าบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในส่วนของกรมพัฒนาที่ดินเองเราเป็นอีกหนึ่งหน่วยงานที่เข้าไปช่วยเหลือเราเข้าไปทำอะไรยังไงในโครงการนี้บ้างคะ
ค่ะ โครงการ หนึ่งตำบลหนึ่งกลุ่มเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ เป็นโครงการที่เราได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้านะคะ
ค่ะ
โดยใช้แนวทางแนวคิดในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่นะคะ
ค่ะ
คำว่าเกษตรทฤษฎีใหม่เนี่ยก็คือเป็นทฤษฎีที่คิดภายใต้หลักสมดุลของเรื่องน้ำ
ค่ะ
การใช้ที่ดิน แล้วก็ชนิดพืชนะคะ
ค่ะ
สุดท้ายก็คือคิด หลักสมดุลของเรื่องแรงงานด้วยนะคะ
ค่ะ
ที่พอมาในเรื่องน้ำเนี่ยเราจะเห็นได้ว่า เกษตรกรไทยเนี่ยเรามักจะประสบประสบปัญหาคือเรื่องของขาดน้ำในการทำการเกษตรนะคะ
ไม่มีน้ำในการทำการเกษตรอ๋อ
พระองค์ท่านก็เลยคิดว่า ถ้ามีน้ำแล้วเนี่ยแล้วปริมาณน้ำเท่าไหร่
ค่ะ
ถึงจะพอดี
ค่ะ
กับ พื้นที่ที่เราทำการเกษตร พอดีกับชนิดพืชที่ใช้อยู่นะคะ
ค่ะ
กรมพัฒนาที่ดินเป็นหน่วยงานหนึ่งภายใต้กระทรวงเกษตรที่ได้รับมอบหมาย ให้ทำงานในเรื่องของการจัดแหล่งน้ำ
ค่ะ
นะคะ เราก็ กรมพัฒนาที่ดินเราก็มาประเมินร่วมกับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ว่า เกษตรกรได้เข้าร่วมโครงการ มีพื้นที่ที่จะประสงค์ทำโครงการเกษตรทฤษฎีใหม่
ค่ะ
จำนวนกี่ไร่
ค่ะ
นะคะ แล้วก็มาใช้ในเรื่องของความเหมาะสมเฉลี่ยของที่ดินนะคะ ก็ได้มา เกษตรกรที่มีพื้นที่น้อยก็เข้าร่วมโครงการ สองจุดห้า ไร่
ค่ะ
สาม ไร่ สี่ ไร่ แล้วก็ ห้า ไร่นะคะ
ค่ะ
ทำไมถึงจบแค่ ห้า ไร่ ก็ตามที่เรียนแล้วว่าคือใช้หลักคือความการพึ่งตัวเองได้ เกษตรกร ห้า ไร่สามารถใช้แรงงานในครัวเรือนได้ หลังจากที่เกษตรกรเข้าร่วมโครงการแล้ว กรมพัฒนาที่ดินร่วมกับหน่วยงานภายในกระทรวงเกษตร เราก็จะเข้าไปสำรวจดูพื้นที่ก่อน
ค่ะ
หนึ่ง ขุดไปแล้วเก็บน้ำได้ไหม
ค่ะ
นะคะ อันนี้สำคัญที่สุด
คือไม่ใช่ว่าทุกพื้นที่ขุดแล้วจะเก็บน้ำได้ใช่ไหมคะท่าน
ใช่ คือประเด็นสำคัญคือถ้าขุดสระน้ำก็คือต้องเป็นน้ำถูกไหมค่ะ
ค่ะ ถ้าขุดสระแล้วเป็นทรายก็ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะ
ไม่ใช่แล้ว
เราก็ไปประเมินก็ดูความเหมาะสมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดูความเหมาะสมว่าเก็บน้ำได้แล้วนะคะ ต่อไปเพราะเมื่อเก็บน้ำได้ เรื่องของการพัฒนาที่ดินปรับปรุงดิน การทำกิจกรรมอะไรต่างๆ ก็เป็นเรื่องที่จะตามมานะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งขณะนี้เนี่ยจากการที่เราได้ดำเนินการไป
ค่ะ
แล้วนะคะ ก็ได้รับการตอบรับจากเกษตรกรมากว่าดีใจมาก
เกษตรกรเข้าร่วมโครงการนี้เยอะไหมคะท่าน
แยะค่ะ ก็เราพยายามที่จะไปทุกตำบลที่อยู่ในกลุ่มเป้าหมายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ตำบลที่เกษตรกรร่วมโครงการได้เนี่ยก็จะมีเกษตรกรเข้าร่วม ซึ่งในรอบแรกที่เราดำเนินการไปก็เกือบ สองหมื่น ราย
โหจำนวนเยอะมาก
นะคะเกือบสองหมื่น ราย ก็จะเห็นได้ว่ามี
ค่ะ
มี มีกิจกรรมหรือโครงการลักษณะแบบนี้น้อยนะคะ
ค่ะ
ที่พยายามที่จะทำงานให้ครอบคลุมทุกภูมิภาคของประเทศ
ค่ะ
คือเกษตรกรที่มีความเหมาะสมเข้าถึงได้หมดเลย
ค่ะ คือโครงการนี้ก็คือกรมพัฒนาที่ดินกระจายไปยังเกษตรกรทั่วประเทศนะคะ ที่ที่เรียกประสงค์จะเข้าร่วมโครงการ การดำเนินงานพอเกษตรกรเข้าร่วมโครงการปุ๊บ ทางกรมคือส่งเจ้าหน้าที่ไปช่วยดูสถานที่ประเมินใช่ไหมคะตอนนี้มีมีตรงไหนที่เราทำสำเร็จไปแล้วบ้างมีไหมคะ
ค่ะ โอ้โห มีแยะมากนะคะ
เยอะแยะมากเลยค่ะ
ตอนนี้ตอนนี้อยู่ใน อยู่ในช่วงเริ่มต้นในเรื่องของการขุดสระน้ำนะคะ
ค่ะ
เอ่อ ในหลายพื้นที่ที่มีการขุดสระน้ำเสร็จแล้วนะคะทางภาคตะวันออกนี่เสร็จไปเยอะแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ แล้วก็ทางภาค เอ่อ ตะวันออกเฉียงเหนือก็เริ่ม ทางภาคอีสานก็เริ่มทำไปมากแล้ว
ค่ะ
เมื่อ เมื่อ เมื่อได้น้ำแล้วเนี่ย กับกระบวนการต่อไปก็คือปรับปรุงดินนะคะ ให้ ให้ ให้สร้างการเข้าใจเรื่องการปรับปรุงดินว่าทำอย่างไร
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดคือกระทรวงเกษตรทำโครงการนี้ เอ่อ การทำโครงการนี้เป็นโครงการที่ช่วยเกษตรกรด้วยความจริงใจจริงๆ
ค่ะ
ก็คือจัดหาน้ำให้ปรับปรุงดินให้
ค่ะ
แล้วก็สนับสนุนให้เกษตรกรได้รับความรู้ แล้วก็มีปัจจัยส่วนหนึ่งให้เกษตรกรได้ ได้ใช้ต่อก็คือว่ามีเรื่องของปุ๋ย มีเรื่องของ เอ่อ สัตว์น้ำ มีเรื่องของการปศุสัตว์ มีเรื่องพืชอะไรต่างๆ
ค่ะ
คือช่วยไปแล้วเนี่ยเกษตรกรอยู่ได้แน่นอน
ในในการทำตรงนี้เป้าหมายของกรมพัฒนาที่ดินเองนะคะ กับโครงการนี้เราเรามีเป้าหมายเอาไว้แค่ไหนยังไงบ้างคะ
ค่ะ เป้า เป้าหมายก็เป็นเป้าหมายที่กระทรวงเกษตรรับสมัครเกษตรกรคือ
ค่ะ
โครงการนี้เป็นโครงการสมัครใจ
ค่ะ
นะคะ เกษตรกรสนใจเข้าร่วมโครงการ แล้วก็ไปดูความเหมาะสมว่าทำได้ไหมนะคะ
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ย เอ่อ เป้าหมายเนี่ย รอบหนึ่งรอบสองเนี่ยก็เกือบเกือบ
ค่ะ
สามหมื่น รายเนี่ย กระทรวงเกษตรทำได้ครอบคลุมได้ดีมาก ถ้าถ้า
ค่ะ
ถ้าถามดิฉันนะคะว่า
ค่ะ
เนื่องจากว่า เอ่อ เกษตรกรเนี่ยก่อนที่จะร่วมโครงการนะคะ เกษตรกรกับ กับหน่วยงานกระทรวงเกษตรต้องคุยกันให้เข้าใจว่า เป็นโครงการที่คือต้อง ต้องมีความจริงใจตั้งใจที่จะร่วมโครงการจริงๆนะคะ
ค่ะ
คือ เรา เราเข้ามาสนับสนุนดูแลเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วเนี่ย เกษตรกรเองก็ต้องใช้ประโยชน์ที่ดินตรงนั้นจริงๆนะคะ
ค่ะ
แล้วตรงนี้เนี่ยเราใช้คำว่านำร่องหมายความว่าเมื่อดำเนินการเสร็จแล้วเจ้าของ เจ้าของพื้นที่เจ้าของแปลงเนี่ย ต้องมีอีกบทบาทหนึ่งนะคะ ก็คือว่าจะต้องถ่ายทอดความรู้
ค่ะ ไม่ได้เก็บไว้คนเดียวนะ
ไม่ค่ะ
ต้องแบ่งปันกัน
ต้องแบ่งปันก็คือว่าตรงนี้ต้องเป็นศูนย์เรียนรู้ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ค่ะ ค่ะ
ก็คือว่า เมื่อทำเสร็จแล้วสำเร็จแล้วเนี่ยตัวเกษตรกรจะเป็นผู้ถ่ายทอดได้ดีที่สุด เนื่องจากว่าเกษตรกรเป็นผู้ที่ลงมือทำด้วยตัวเอง
ค่ะ
เกิดการเรียนรู้ด้วยตัวเองนะคะ
อืมค่ะ
และที่สำคัญที่สุด กระทรวงเกษตรได้มีเรื่องของพี่เลี้ยงด้วยนะคะ
ค่ะ
ใน ในหนึ่ง เอ่อ เกษตร พี่ พี่เลี้ยงเนี่ย หนึ่ง หนึ่งคนเนี่ย ก็จะดูแลเกษตรกรสองราย
ค่ะ
เกษตรกรที่ร่วมโครงการ
พี่เลี้ยงทำหน้าที่อะไรบ้างคะท่านคะ
พี่เลี้ยงก็เริ่มตรงนี้ค่ะ เข้าไปทำสร้างการรับรู้สร้างความเข้าใจกับ
ค่ะ
กับ กับ เอ่อ เกษตรกรที่ดูแลอยู่
ที่อยู่ในชุมชนนั้นนะคะอา
ที่อยู่ในชุมชนก็คือเกษตรกรที่ขุดสระ
ค่ะ
ก็คือที่ทำเกษตรทฤษฎีใหม่ คือไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ
พี่เลี้ยงตรงนี้ก็เป็นพี่เลี้ยงที่ไม่ธรรมดานะคะ กระทรวงเกษตรก็รับสมัครก็คือหนึ่ง
ค่ะ
ต้องสามารถใช้ ไอ ที ได้
อ๋อ ต้องมีความทันสมัยนะอา
อ่า ทันสมัยเพราะเราเน้นเรื่องเกษตรอัจฉริยะนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ต้องมีความรู้
ค่ะ
ต้องอยู่คู่กับเกษตรกรนะคะ
ค่ะ
แล้วสุดท้ายเมื่อรวมกลุ่มกันได้ จากรวมกลุ่มในตำบลหรือข้ามตำบล ก็จะไปในเรื่องของการตลาด
อืม
พี่เลี้ยงเหล่านี้นะคะ จะช่วยเหลือเรื่องการค้าขายในระบบออนไลน์ต่อไป
ค่ะ
ค่ะก็
ตอนนี้คือ คือการดำเนินงานก็คือเรา ทยอยค่อยๆทำไปเรื่อยๆ ทีละภาคทีละภาค เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายท่านตอนนี้สนใจมากๆ อยากจะเข้าร่วมโครงการ หนึ่ง ตำบล หนึ่ง เกษตรทฤษฎีใหม่ สามารถที่จะเข้าร่วมอะไรยังไงได้บ้าง ท่านอธิบดีกรุณาฝากกับพี่น้องเกษตรกรที่ติดตามรายการอยู่ในตอนนี้หน่อยค่ะ
ก็ ก็จะเรียนให้ทราบว่าโครงการนี้เราเริ่มมาระยะหนึ่งแล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับการรับสมัครเกษตรกรเนี่ย ตอนนี้เราปิดไปแล้วนะคะ
ค่ะ
เหตุที่ต้องปิดเนื่องจากว่าเป็นเงื่อนไขในเรื่องของการบริหารจัดการนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราจะต้องดำเนินการให้ทันกับฤดูกาลที่เกษตรกรจะใช้ประโยชน์ด้วยนะคะค่ะ
อืม เพาะปลูกเนี่ยนะคะ
ตอนนี้เราได้เกษตรกรหมดแล้วนะคะ
ค่ะ
ต่อ เอ่อ สเต็ปต่อไปก็คือว่า เอ่อ เกษตรกรรายที่ยังไม่ได้ขุดสระก็ขุดสระไป
ค่ะ
รายที่ขุดสระเสร็จแล้วก็พัฒนาพื้นที่ตัวเองนะคะ
ค่ะ
รายที่จะเริ่มเข้าสู่การเข้าที่เข้าทางก็จะต้องเตรียมตัวเป็นศูนย์เรียนรู้ศูนย์ถ่ายทอดเทคโนโลยีต่อไป
ค่ะ
ค่ะก็ นี่คิดว่าโครงการดีๆเหล่านี้นะคะเมื่อเราทำสำเร็จในปีแรก
ค่ะ
ดิฉันเชื่อว่าปีต่อๆไปเนี่ยโครงการนี้จะขยายผลต่อไปได้เรื่อยๆ
ค่ะ
ค่ะ
คุณผู้ชมค่ะนี่คือการดำเนินงานนะคะที่อยู่เคียงข้างกับพี่น้องเกษตรกรไทย ไม่ใช่เพียงแค่ทำแล้วจบนะคะ แต่ว่าเราทำให้เกษตรกรนั้นสามารถมีอาชีพอย่างมั่นคงและยั่งยืนที่สำคัญ แต่ละพื้นที่ที่ทำแล้วเนี่ยยังเป็นพื้นที่นำร่อง เป็นศูนย์ที่สามารถถ่ายทอดองค์ความรู้ให้กับพี่น้องเกษตรกรอื่นๆที่อาจจะพลาดโอกาสดีๆนี้ไป แต่เชื่อว่าคุณไม่พลาดองค์ความรู้ต่างๆที่มีความทันสมัยของกรมพัฒนาที่ดินอย่างแน่นอนนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณท่านอธิบดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ